Audio Jungle.
พี่น้องที่รักทุกท่าน ยามเช้าตื่นขึ้นมาวันใหม่จิบกาแฟด้วยรสถ้อยคำสัจจะพระเจ้าจาก สองโครินธ์เออจากฮีบรู บทสิบสามข้อแปดดังนี้ พระเยซูคริสต์ทรงเหมือนเดิมทั้งวันนี้และวันนี้และตลอดไปเป็นนิจ พระเยซูคริสต์ทรงเหมือนเดิมวันนี้และวันนี้ตลอดไปเป็นนิจ อาเมน หัวข้อเช้าวันนี้ที่เราจะศึกษา <coughs> ด้วยกัน ในหัวข้อทุกสิ่งใหม่หมด ทุกสิ่งใหม่หมด เราคงระลึกถึงได้ว่าในเทศกาลมหาพจน์ ซึ่งเป็นเทศกาลเข้าถึงธรรม ซึ่งจะเวียนครบรอบและเราทำทุกปีเทศกาลนี้มาถึงพวกเราที่อยู่ ทางซีกโลกเหนือเส้นศูนย์สูตรในฤดูใบไม้ผลิของทุกปี เป็นเทศกาลเดียวกันและเรื่องเดียวกันคือเทศกาลมหาพจน์ที่เรารู้จักดีว่าเริ่มต้นและจบลงอย่างไร ทุกอย่างล้วนเหมือนเดิมถ้าเช่นนี้เราจะถูกสร้างใหม่ได้อย่างไร เมื่อนึกถึงประสบการณ์ที่ผ่านมาดิฉันพลิกบันทึกประจำวันเก่าๆมาอ่านอย่างละเอียดแล้วหยุดเพื่ออ่านข้อความที่บันทึกไว้เวลานี้เมื่อปีก่อน ข้อความหลายๆข้อความ น่าให้คำตอบที่เชื่อถือได้ว่าดิฉัน ไม่เหมือนเดิมอีกเลย ถึงและเรื่องเล่าในเทศกาลนี้จะไม่เปลี่ยนแปลงแต่เราเองต้องเปลี่ยนแปลงและมีชีวิตที่เปลี่ยนใหม่ความในใจที่ดิฉันเผยไว้ในบันทึกเมื่อปีก่อนมีไม่มากนักที่ดิฉันระบายออกจากปลายปากกาของปีนี้ เพราะฉากหลังของเทศกาลมหาพจน์ไม่มีอะไรเปลี่ยน จึงทำให้ดิฉันเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้ชัดขึ้น สิ่งที่เปลี่ยนไปคือตัวเอง ที่ดิฉันนำมาเปรียบเทียบกับเรื่องราวต่างๆในเทศกาลนี้ชีวิตของดิฉันเคลื่อนที่ไปตามการทรงนำของพระเจ้า จะต้อง เป็นไปตามที่พระเจ้าทรงออกแบบไว้อย่างแน่นอน แล้วจะมีพระสัญญาอะไรอีกจะดีไปกว่านี้สำหรับอนาคตหรือตลอดไปเป็นนิจ ให้เราอธิษฐาน พระเจ้าผู้ทรงเดชานุภาพ ขอบพระคุณพระองค์สำหรับเทศกาลต่างๆและสำหรับพระสัญญาว่าจะทรงเป็นเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงในวันนี้พรุ่งนี้และสืบสืบไปเป็นนิจเพราะข้าพระองค์ทั้งหลายวางใจเช่นนั้นพระองค์จึงทรงสร้างข้าพระองค์ขึ้นใหม่ตามที่ทรงต้องการให้เป็น ขออธิษฐานในนามพระเยซูเจ้า อาเมน ข้อคิดสำหรับวันนี้ เรื่องที่พระเจ้าทรงบันทึกไว้ในชีวิตเราเป็นเรื่องใหม่ทุกเทศกาลทุกสถานการณ์ ขอให้ชีวิตเราเป็นชีวิตที่เปลี่ยนใหม่ใหม่ทุกวันทุกเวลาทุกสถานการณ์ อาเมน